ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p u r e Sport Equipment from Japan และก็ร้าน Sneaker Running Thailand นะครับ หลาย ๆ ท่านจะเห็นว่านามบัตรร้านเปลี่ยนไปนะครับนามบัตรร้านเราจะมี 2 แบบนะครับ เป็นโลโก้ป้ายญี่ปุ่น แล้วก็เป็นตัวนี้นะฮะ แต่ก็เป็นร้านเดียวกันนะครับ p u r e Sport Equipment from Japan นะครับผม วันนี้ร้านเราจะมารีวิวอะไรครับ จะมารีวิวรองเท้าแบดมินตันนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Mizuno นะครับ เป็น Mizuno Wave Smash 2 MT นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ในซีรีส์ Wave Smash 2 นะครับ จะมีด้วยกัน 2 แบบคือแบบไม่หุ้มนะครับ แล้วก็แบบหุ้ม ถ้าแบบไม่หุ้มเนี่ยจะเป็นสีขาวฟ้านะครับ วันนี้เราจะมารีวิว แบบหุ้มข้อนะครับ เป็นตัว MT นะฮะ เป็นขาวดำส้มนะครับผม อ่ะ เรามาดูรองเท้าใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ รองเท้านะครับตรงนี้เป็นหนังนะฮะ แล้วก็ส่วนผ้าเนี่ยก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับผม นี่ เรามาดูข้างเท้าด้านนอกก่อนละกันนะครับ ไล่มาจนจากหัวรองเท้าก่อนนะฮะ นี่เลยตรงนี้เป็นยางนะครับ เป็นยาง ส่วน ข้างเท้าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามียางสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ เพื่ออะไรครับ เพื่อกันพลิกด้านข้างนะครับ เวลาเราวิ่งสไลด์ด้านข้างเนี่ยรองเท้าจะช่วยพยุง ไม่ให้เท้าเรากลิ้งไปกลิ้งมานะครับ หรือว่าจะอาจจะพลิกล้มด้านข้างเนี่ย มันก็จะช่วยเราไว้นะครับผม ตัวยางนะครับเป็นเทคโนโลยี AP Plus นะครับ เป็นตัวยางนุ่มนะครับ เพื่อความนุ่มนวลของรองเท้านะฮะ เป็น ของ Mizuno เขานะครับ เป็นเทคโนโลยีเขา แล้วก็ไล่มาจนถึงโลโก้นะครับ โลโก้ Mizuno เนี่ย โลโก้ Mizuno ตรงนี้นะครับ จะเป็นยางนะครับ สมัยก่อนเนี่ย Wave Smash นะครับ จะเป็นหนังนะครับ เย็บนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ Mizuno เขามาทำเป็นยางเพื่อทำให้โลโก้เด่นขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ ตัวรองเท้า เราดูมันจะเงาเงานะฮะ มาจนถึงนะครับ ส้นรองเท้านะครับ ส้นรองเท้าก็เป็นหนังสีดำนะครับ ลาย คาร์บอนนะครับ ลาย นี่เลยนะครับ เราจะเห็น Wave ฟาง SS Wave ฟาง RX แล้วก็ Wave ฟาง Pro เนี่ย ตรงส้นเท้าเนี่ยเขาจะโชว์ตัว Wave นะครับ แต่ Wave Smash 2 เนี่ย จะไม่โชว์ละ เขาจะเอา ตรงนี้เป็นยางปิดทึบนะครับ แต่รุ่นนี้มี Wave นะครับ ถ้าเรา พลิกดูด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็น Wave สีเทาๆที่เราเห็นนะฮะ แต่เขาซ่อน Wave ไว้นะครับ ไล่มาจนถึงส้นรองเท้านะครับ ตัวยางเนี่ยจะสูงขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เราวิ่ง แล้วก็แบดมินตันเนี่ยเขาก็จะ มีการวิ่งเอาส้นเท้าลงไปข้างหน้าเนี่ย เวลาวิ่งแล้วเราเหยียบเท้าอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงส้นเท้าเนี่ยข้างด้านล่างเนี่ย จะช่วยไม่ให้เราลื่นนะครับ ไม่ให้เราลื่นไปข้างหลัง หรือว่าส้นเท้าเราลื่น ถ้าเกิดลื่นแล้วถลายไปเนี่ย เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ มิซูโน่เขาก็เลยทำยางสูงขึ้นมาตรงส้นเท้านะฮะ แล้วก็ตรงส้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะฮะ เป็นโลโก้มิซูโน่นะครับผม ไล่มาถึงข้างเท้าด้านในครับ ด้านเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านในก็จะเป็นหนังนะครับ หนังเงาๆนะฮะ แล้วก็มีโลโก้มิซูโน่สีส้มนะครับ และส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เราใช้ลากเท้ากันนะครับ ในกีฬาแบดมินตันเนี่ย จะเป็นหนังนะครับ หนังเงาๆ หนังตัวเดียวกับตัวรองเท้าเลยครับ นี่จะเป็นหนังสวยงาม ตรงพื้นยางตรงเนี้ยที่ มิซูโน่เขาก็จะทำเป็นแบบ เหมือนกันสึกได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นยางลายตารางนะครับผม กว่าจะถึงเนื้อยางจริงๆก็อีกนาน นะครับ จนถึงหัวรองเท้านะครับ หัวรองเท้าก็เช่นเดียวกันครับ มิซูโน่ทำสูงขึ้นมาเพื่อปกป้อง เวลาเราใช้ลากเท้าตรงหัวรองเท้านะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูตัว upper ข้างบนนะครับ เรามาดูตัวพื้นยางก่อนนะครับ พื้นยางมีการวางดอกยางกันลื่นนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนึบยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ ไล่มาจนถึงกลางฝ่าเท้านะครับ กลางฝ่าเท้าก็จะเป็น non marking นะฮะ แล้วก็ ตัวสีส้มด้านข้างเนี่ยจะเป็นยางนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ สามารถรองรับอุ้งเท้าได้ดี แล้วก็มาถึงส้นเท้าเนี่ย เราก็จะอธิบายไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเวฟนะฮะ เวฟด้านใน นะครับผม การวางดอกยางของรองเท้ามิซูโน่นะครับ นี่เลย เรามาดูตัว upper ข้างบนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกข้างให้ดูดีกว่า ข้างนี้มัน ป้ายอะไรเกะกะเต็มไปหมดนะฮะ นี่เลย ตัว upper ข้างบนนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีสีดำแซมออกมานะครับ ก็จะเป็นระบายอากาศได้ดีนะฮะ ตัวนี้ผมร้อยเชือกค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ นี่ ตัวลิ้นรองเท้านะครับ บางท่านเนี่ย เวลาใส่ตัว รองเท้าเนี่ยเขาจะปิ้นไปปิ้นมานะฮะ แต่ว่า มิซูโน่เขาทำรูร้อยตรงกลางไว้นะครับ เพื่อล็อกลิ้นรองเท้าให้ติดกับตัวรองเท้าอย่างนี้นะครับผม ตัว รูร้อยเชือกตรงนี้นะฮะ แต่หลายคนจะเคยเห็นหลายๆยี่ห้อนะครับ แล้วก็ Mizuno เนี่ยก็จะ มีหลายๆรุ่นที่ทำหูรองเท้าอย่างนี้ หูรองเท้าอย่างนี้ดียังไงครับ มันจะช่วยเป็นหูเนี่ยลังขึ้นมา เวลาเรามัดเนี่ย ตรงนี้จะหุ้มเข้ามาใกล้กันมากนะครับ มันจะช่วยรัดช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ของเท้านะฮะ ช่วยรัดตรงนี้ของเท้านะครับ ช่วยให้กระชับและแน่นยิ่งขึ้นนะฮะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Mizuno นะครับ สีส้มนะฮะ ตัวบุด้านในเนี่ยจะเป็นลายนะครับ เป็นลาย แล้วหนามากครับ ตรงนี้หนานุ่มมากเนี่ย ผมจับดู เนี่ยดูในคลิปก็จะเห็นเลยนะครับว่า เขาบุหนาขอบเนี่ย ขอบถึงตรงนี้เลยนะ ขอบ ประมาณนี้เลยฮะ ขอบที่เขาบุนะฮะ เป็นลายสวยงามครับรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ราคาไม่สูงมากนะครับ แต่ก็วัสดุ ดีเลยทีเดียวนะฮะ บุด้านข้างนะครับ เป็นลวดลาย Mizuno หลายหลายท่านเนี่ย จะดูว่าเอ๊ะตัวหุ้มข้อเนี่ย มันจะใส่ถนัดไหมเวลาตีแบตถนัดแน่นอนครับ เพราะว่านักกีฬาหลายๆท่านก็ใส่ระดับโลกทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นหลินตันเนี่ยก็จะใส่ของ Yonex นะฮะเป็น SC6 LD นะครับตัวนั้นที่หลินตันใส่เนี่ยเป็นหุ้มข้อนะฮะ แล้วก็ ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นหุ้มข้อ แต่ถ้าเป็น เกรดอื่นเนี่ยเขาจะไม่หุ้มข้อนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆท่านนะครับที่ใส่รองเท้าแบตหุ้มข้อนะฮะ ตัวนี้ข้อไม่สูงมากนะครับ ข้อไม่สูง มากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเทียบกับตัว Yonex ที่ผมใช้อยู่ก็ได้นะฮะ จะมีตัว Yonex Power Cushion 02 MD นะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วตัวเนี้ยเขาจะแถมเชือกสีขาวกับสีเหลืองมาให้นะฮะ แต่ผม ชอบเชือกสีดำนะฮะ มันไม่เลอะดี <laughs> นะครับ ก็เนี่ยฮะ 02 MD ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เพิ่งจะสั่งมาใหม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ เทียบกันเลยดีกว่าว่า มันสูงกว่ากันเยอะไหมนะครับ เนี่ย เราจะดูจากตรงนี้วัดพื้นให้มันเท่ากันนะครับ นี่ฮะ Yonex จะสูงกว่านิดๆนะครับ นิดเดียวไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะ Yonex สูงกว่าไม่เยอะ เนี่ย ดูตรงนี้จะเห็นได้ชัดนิดเดียวจริงๆ นิดเดียว นะฮะ ก็หลายๆท่านก็กังวลว่าใส่หุ้มข้อจะคล่องไหมคล่องแน่นอนครับ แล้วตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ เนี่ยป้ายห้อยมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ เลย เกรดญี่ปุ่นเขาก็จะทำเวฟคุณภาพที่ดี กว่าเกรดอื่นนะครับ แล้วก็ตัวหนังตัวกาวอะไรเงี้ยครับ งานเขาก็นำเข้าประเทศญี่ปุ่น แบรนด์เขาเองนะฮะ ก็จะทำดีหน่อยนะครับ อย่างเช่นตัว 02 MD เงี้ยไม่มีขายที่อื่นแน่นอนนะฮะ นอกจากประเทศญี่ปุ่น เราจะมาเทียบกับตัวไม่หุ้มอีกตัวหนึ่งนะครับ ของผมเหมือนกันนะฮะ เป็น Power Cushion 02 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าตัวของที่อื่นเนี่ยก็จะมีคำว่า LTD หลายๆท่านจะเห็นนะว่ามี LTD ข้างหลัง แต่ญี่ปุ่นจะ 02 เฉยๆไม่มี LTD นะครับผม เรามาเทียบกันเลยดีกว่านะฮะ นี่เลย จะสูงกว่า 02 นิดนึงครับ นี่ผมว่าพื้นรองเท้าเท่ากันเลยนะ เนี่ยฮะ จะสูงกว่า 02 นิดนึงนะครับ นี่ฮะสูงกว่า 02 นิดนึงนะครับผม ก็ หุ้มข้อดียังไง หุ้มข้อก็ช่วยในการกระชับข้อเท้าดียิ่งขึ้นนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับ รองเท้า Mizuno Wave Smash 2 นะครับ รองเท้าแบดมินตันนะฮะ เป็นหุ้มข้อ ผมว่าตัวเนี้ยน่าใช้มากเลยทีเดียวนะครับผม เป็นหุ้มข้อด้วย แล้วก็ยังเป็นของญี่ปุ่นนะครับ Wave Smash 2 MD นะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามานะครับ ที่ร้าน Pre-order Sport Equipment from Japan นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์ร้านด้านล่างคลิปนะครับ ด้านล่างคลิป เวลาเราเปิดคลิปดูเนี่ยจะมีลูกศรรายละเอียดนะครับคำอธิบายอยู่ เราคลิกด้านล่างก็จะเจอลิงก์ร้านนะครับ ก็ลิงก์กันเข้ามานะฮะผม ก็ inbox กันเข้ามาหรือทางเฟซหรือทางไลน์ก็ได้นะครับ เราจะลงรายละเอียดไปที่ร้านเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็วันนี้ร้าน Pre-order Sport Equipment from Japan แล้วก็ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ ก็ขอจบการรีวิว รองเท้าแบด Mizuno Wave Smash 2 MD Japan Grade นะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ